สบายดีทุกคนสบายดีกับบรรยากาศธรรมชาติภูเขาป่าไม้เขียวสดงดงามแบบนี้มื้อนี้ได้เดินทางออกมาจากตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์มาสถานที่ดังกล่าวนี้เนาะเพื่อจะพาทุกคนมาเที่ยวชมความสวยงามของธรรมชาติแบบนี้เนาะถ้าว่าทุกคนแนมจากจุดนี้ไปเนาะข้ามไปฟากฝั่งบันนั้นจะเห็นว่าเห็นสายแม่น้ำโขงถัดจากนั้นไปก็จะแม่นเป็นประเทศไทยประเทศเพื่อนบ้านของเรานั่นเองเนาะบ้านใกล้เรือนเคียงจะเห็นจุดนี้จะเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามและก็เป็นจุดอีกหนึ่งสถานที่เวลาทุกคนได้เดินทางมาแล้วต้องได้มาจุดนี้เนาะเป็นจุดสูงสุดและก็เป็นจุดที่มีวิวที่งามที่สุดเนาะสถานที่นี้เอิ้นว่าวัดป่าถ้ำคอกม้านั่นเองเนาะอยู่ที่บ้านห้วยหอมเมืองศรีโคตรตะบองนครหลวงเวียงจันทน์เนาะนี่จุดนี้จะเป็นจุดหน้าหินเป็นหน้าหินแล้วก็เป็นลานกว้างๆแบบนี้เลยให้เฮามาชมความสวยงามและก็มาถ่ายรูปได้และเป็นบอนที่เพิ่นได้นำเอาพุทธรูปองค์ใหญ่เนาะมาไว้ในสถานที่ดังกล่าวนี้ไว้ให้เฮากราบไหว้สักการะบูชานี่เนาะคือจุดมุ่งหมายในคลิปวิดีโอนี้ก็คือจะนำพาทุกคนมาเที่ยวชมความสวยงามของวัดป่าถ้ำคอกม้าแห่งนี้และมีอีกหลายๆจุดเนาะของวัดป่าถ้ำคอกม้าเนาะที่มีความสวยงามที่จะนำพาทุกคนเที่ยวและนำพาทุกคนชมในมื้อนี้นั่นเองเนาะจะไล่เลียงเบิ่งแต่ละสถานที่นำกันเนาะทุกคนอันนี้เนาะจุดนี้เอิ้นว่าเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่เนาะที่ปิ้นหน้าออกไปทางด้านทิศตะเวนขึ้นฝั่งของแม่น้ำโขงทางด้านนั้นพุ่นเนาะทุกคนป่ะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมแต่ละจุดตื่มในวัดป่าถ้ำคอกม้านี่เนาะเพราะว่าในจุดนี้ยังมีอีกหลายๆจุดที่เป็นจุดน่าให้ความน่าสนใจและเชื่อว่าหลังจากที่ทุกคนได้รับชมคลิปวิดีโอนี้แล้วคิดว่าทุกคนต้องมีโอกาสได้มาแน่นอนเนาะในระยะนี้เป็นระยะที่ใบไม้ปลงใหม่เนาะหลังจากที่ผ่านพายุฤดูร้อนไปแล้วก็คือมื้อวานมื้อก่อนเองเนาะฟ้าลมแฮงพัดแฮงเลยแหละฝนตกลงมาใบไม้ปลงใหม่เฮ็ดให้หลายๆสถานที่หลายๆป่าไม้เนาะหลายๆจุดเองทั่วประเทศลาวเลยก็ว่าได้เนาะในระยะนี้เมื่อเราเดินทางเข้าป่าก็จะได้ยินเสียงจักจั่นฮ้องได้ยินเสียงนกฮ้องจังซี่คือดังเสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่นี่เนาะจะเป็นเสียงจักจั่นฮ้องเนาะเป็นหยังเนาะอ่าบ่าวเขียวเองจึงมักพาทุกคนมาเที่ยวในสถานที่แบบนี้เพราะว่าเมื่อเราได้มาแล้วก็รู้สึกว่าเวลาเรามีปัญหาหรือมีความคิดจังซี่เราได้เดินทางมาแล้วเราได้มาชมบรรยากาศแบบนี้แล้วก็เฮ็ดให้เราสบายใจขึ้นนั่นเองเนาะทางด้านหน้าก็จะมีเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่เนาะทุกคน คือจุดบริเวณที่เราย่างมาเมื่อกี้เนี่ยก็คือจะเป็นจุดสูงสุดเนาะจุดสูงสุดหรือว่าจุดสุดท้ายที่หลายๆคนมาแล้วก็ต้องได้ไปเนาะเพราะว่าสถานที่ดังกล่าวนี่มีเนื้อที่ที่กว้างขวางหลายได้เนาะทางอ่ามีหลายๆจุดที่เพิ่นได้สร้างเอาไว้เนาะให้เราได้มาเที่ยวชมความสวยงามก็คือจุดจุดนี้อีกเป็นอีกจุดหนึ่งเนาะนี่เป็นพระพุทธรูปใหญ่เลยอยู่ด้านนี้แล้วก็ยังมีอีกหลายๆบอนให้เราได้ย่างเที่ยวชมก่อนอื่นเนาะจะพาทุกคนมาเบิ่งจุดนี้กันก่อนเนาะถัดต่อจากจุดวังกี้นี่เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่เลยมีความสวยงามมีความโดดเด่นเนาะอยู่บริเวณนี้นี่แต่ก่อนที่ได้มาปีกายนี่เนาะสถานที่ดังกล่าวนี่เพิ่นเองก็ยังสร้างบ่ทันได้แล้วเนาะแต่ว่ามาฮอดปีนี้แม่นเพิ่นสร้างแล้วแล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนลงไปไล่เลียงเบิ่งแต่ละจุดนี่อ่าสถานที่ดังกล่าวนี้เนาะอ่าวัดดังกล่าวนี่แม่นจะอยู่ตามเนินหินหลายๆจุดเนาะเพิ่นก็มีการเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่เนาะเวลาเราย่างเที่ยวชมบรรยากาศแล้วแม่นดีพอสมควรเลยเนาะเงียบสงบหลายอยู่ในสถานที่ดังกล่าวนี้สถานที่ดังกล่าวนี้ชื่อว่าวัดป่าถ้ำคอกม้าเด้อทุกคนอยู่บ้านห้วยหอมเมืองศรีโคตรตะบองนครหลวงเวียงจันทน์ห่างจากตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์นี้ใช้เวลาในการเดินทางมานี่ก็ประมาณสาวนาทีเนาะสาวปลายนาทีนี่แหละเนาะก็บ่ได้อยู่ไกลดอกอ่ากายวัดถ้ำอ่าถ้ำพระมาหน่อยหนึ่งเนาะก็คือคลิปวิดีโอก่อนๆเนาะที่ได้พาทุกคนไปนั่นก็คือไปถ้ำว่าวัดถ้ำพระเนาะก็อยู่ใกล้ๆกันเลยอยู่ตรงกันข้ามกันวัดถ้ำพระแล้วมันอยู่ทางก้ำซ้ายมือวัดอ่าป่าถ้ำคอกม้าอันนี้จะอยู่ก้ำขวามือมามื้อนี้ก็เป็นมื้อวันเสาร์เนาะมื้อพักมื้อผ่อนของหลายๆคนนอกจากจะไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆแล้วก็บางคนเนาะเพิ่นก็บางครอบครัวเพิ่นก็มาเที่ยวอ่ามาวัดมาวาแบบนี้เนาะ ตอนนี้ก็ประมาณสิบห้าโมงปลายๆหน่อยๆนึงเนาะ อากาศก็เย็นๆแน่ แล้วก็ร้อนๆแน่เนาะ แต่คันสิว่าร้อนบ่ก็บ่ร้อนหลายปานใดเนาะ อากาศก็พอดีอยู่จะเป็นการไล่ออกเนาะ บ่แม่นไล่แบบไล่ออกจากสถานที่ใดๆ เป็นการพาทุกคนเที่ยวชมแต่ทางจุดด้านถึงเนาะ แล้วก็ลงมาด้านลุ่ม แล้วก็ออกทางประตูเลยซะนะจุดบริเวณนี้เนาะ นี่ก็จะเป็นบอนที่เวลา อ่า เพิ่นเดินทางมาเฮ็ดบุญเนาะ เพิ่นก็จะมาอยู่จุดบริเวณนี้ จุดเครื่องกลางนี่ นี่เพิ่นเขียนได้เลี้ยงนกเอาไว้ที่นี่เนาะทุกคนมีข้องใหญ่อยู่นี่อากาศร่มเย็นหลาย บรรยากาศ เห็นตัวเองอีก นี่ โอ้ เพิ่นเลี้ยงนกยูงเอาไว้ อ๋อ ทุกคน เห็นบ่ นกยูง เห็นบ่ นกยูงได้เนาะ อ้อม ย่างทางไหนไปเนาะ จึงสิได้ไป ย่างโค้งละโอ้ เพิงอ่า ห่างแล้วเนาะ เห็นป่ะ มีหลายโตเติบเลยเนาะทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ประมาณสิบกว่าโตเนาะจุดนี้ก็จะเห็นเป็นพระพุทธ อ่า พระใหญ่ ถ้าข้อยเอิ้นบ่ผิดเด้อ อันนี้น่าจะแม่นพระ อ่า พระธรรมจังแม่นบ่ เออ แม่นบ่ทุกคนเนาะถือว่าเป็นเอกลักษณ์เลยก็ได้เนาะ เวลา อ่า มาแล้วย่างเข้ามาตั้งแต่ประตูจะเห็นพระพุทธ อ่า พระใหญ่จุดจุดนี้เลย บ่งบอกถึงว่านี่ก็คือแม่นวัดถ้ำคอกม้านั่นเอง เนาะถ้าว่าท่านใดเนาะหากว่าบ่มีอ่าสถานที่ใดต้องการที่จะไปเนาะเชิญชวนมาได้เนาะอยู่ที่วัดป่าถ้ำคอกม้าเนาะก็คืออยู่ที่บ้านห้วยหอมนี่อีกหนึ่งสถานที่เนาะที่เชิญชวนให้ทุกคนมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปทางนี้ดีกว่าจะพาทุกคนไปเบิ่งจุดนี้เพราะว่าเพิ่นได้เลี้ยงปลาเอาไว้เนาะทุกคนจุดนี้จุดนี้จุดนี้นี่เพิ่นตกแต่งธรรมอ่าให้มีความสวยงามแบบนี้เนาะอ่างปลาของเพิ่นเราสามารถย่างได้ป่ามีป่าคับจุดนี้ก็จะเป็นอยู่ด้านข้างของกุฏิครูบาเพิ่นเนาะกุฏิของพระอาจารย์เพิ่นส่วนทางด้านข้างนี่นี่มีป่าหลายๆตัวเลยทางจะเป็นบ่อนเพาะพันธุ์แน่เนาะบ่อนปลาเนี่ยบ่อนกรองน้ำบำบัดน้ำไปในตัวเลยไปทุกคนย่างลงอีกจุดหนึ่งไปเบิ่งอีกจุดหนึ่งทางด้านหน้าพู้นเนาะจะมีสิ่งที่มีความสวยงามหลายนอกจากจุดนี้แล้วถ้าว่าท่านใดเนาะสนใจที่จะมาจั่งซี้ก็ให้มาตามเส้นทางอ่าที่เราจะมาสนามบินสากลวัดไตเนาะแต่ว่าให้ออกชื่อมาเลยออกชื่อมาก็คือจะมาจนฮอดสามแยกศรีกะไคเนาะแล้วเราเข้ามาตามเส้นทางที่จะไปอ่าเมืองอ่าเมืองสนะเมืองสนาคามเนาะหรือว่าไปเมืองสังทองเนาะมาเส้นทางนั้นแหละเนาะก็คือจนมาฮอดพี้แหละเนาะบ้านอ่าห้วยหอมหรือว่ามาอีกจุดหนึ่งทุกคนสังเกตง่ายๆก็คือจะมีบ่อนที่เพิ่นขายดอกไม้ขายธูปเทียนขายอ่าเกี่ยวกับเครื่องบูชาต่างๆเนาะจะอยู่อ่าฝั่งทางก้ำขวามือเนาะแล้วเราจะขี่กายมาหน่อยหนึ่งก็จะเห็นป้ายใหญ่ๆเลยอยู่ฝั่งทางก้ำขวามือเขียนว่าวัดป่าถ้ำคอกม้าขี่เข้ามาก็ประมาณสองกิโลเนาะจึงฮอดสถานที่ดังกล่าวนี้นี่ บรรยากาศเงียบสงบอีหลีเนาะ เหมาะแก่การที่เราจะมาผ่อนคลายมาเฮ็ดบุญจั่งซี้ นอกจากนี้เนาะแถวๆเมืองสังทองออกมาแถวๆนี้สถานที่ท่องเที่ยวก็แม่นมีหลายสถานที่เลยแหละ แล้วก็มีหลายจุดเนาะที่ให้ให้เราสามารถเดินทางมาได้เนาะ อันนี้ก็เป็นอีกเพียงแต่ส่วนหนึ่งเนาะที่ได้พาทุกคนมา ถ้าว่าเราแนมจากจุดนี้ไปก็จะเห็นแบบนี้เนาะทุกคน บรรยากาศแบบนี้เลย อ่าจะเป็นวัดที่อยู่ตามสันหินเนาะ นี่เป็นมัดคอตของสถานที่ดังกล่าวนี้เนาะ รูปปั้นม้าสองโตวแบบนี้เลย สวยงามเนาะ งามเลย นี่นี่ทุกคนเห็นบ่ นี่เป็นการแก้แบบนะ มาจากวัดเสียงทอง จะเพิ่นจะสร้างออกมาจากบริเวณภายด้านในวัดออกมาหน่อยหนึ่งเนาะ เขาย่างขึ้นมาก็จะเห็นจุดนี้ โอ้แดดสิว่าแล้วได้ดีวะบ่ถึงขั้นฮ้อนแท้ฮ้อนว่านะฮ้อนแบบเย็นๆนะทุกคน เอออธิบายบ่ถูกเนาะฮ้อนแบบเย็นๆอีกก็ได้ นี่อันนี้ก็จะเป็นส่วนทางด้านหน้า แบบนี้เลยเนาะ อ่า ด้านของหลังคากับเฮ็ดเป็นสั้นลงมา แล้วถัดต่อมาก็จะเป็นการลงสีเป็นแบบหิน อ่า เป็นแบบแก้วเนาะ แก้ว อ่า แก้วสี เป็นสีแบบนี้เนาะ นี่ก็คือจะเป็นประตูเข้าทางด้านหน้า สวยงามหลายเนาะเป็นการแกะรูปแบบออกมาจากวัดเชียงทองอยู่ที่หลวงพระบางพุ่นเป็นพญานาคสามเศียรนี่ทุกคนจะสังเกตเห็นเนาะว่าหลายๆวัดที่บ่เขียวพาทุกคนไปเที่ยวชมหลายๆวัดที่พาทุกคนไปเที่ยวในแต่ละสถานที่ก็จะเห็นว่าคันขั้นใดขึ้นหรือว่าจุดต่างๆเนาะก็จะเห็นเป็นรูปปั้นของพญานาคเนาะหรือว่างูใหญ่นั่นเองเนาะเพราะว่าทางศาสนาของทางฝั่งลาวเราเนาะชาวพุทธนี่ส่วนหลายเราจะเชื่อถืออ่าพญานาคนี่เนาะส่วนใหญ่เลยแหละเนาะเพราะว่าพญานาคนี่เนาะจะมีความผูกพันเกี่ยวกับพุทธศาสนาเรานี่หลายมุมด้านนี้แห้งงามนะทุกคนถือว่าเพิ่นออกแบบแล้วก็นำมาสร้างไว้ในสถานที่ดังกล่าวนี่แม่นเหมาะเจาะหลายเนาะอันนี้จะเป็นส่วนทางด้านนี้หลังคานะทุกคนจะเป็นสั้นลงมาเลยทางด้านถึงก็จะเป็นยอดโซฟาด้านหลังก็จะเป็นกกโพใหญ่นี่เลยนี่บางท่านเนาะอาจจะเห็นในคลิปวิดีโออาจจะคิดว่าอยู่ที่หลวงพระบางเนาะบ่แม่นเด้อสถานที่นี้ก็แม่นวัดป่าถ้ำคอกม้าเนาะอยู่ที่บ้านห้วยหอมอ่าเมืองศรีโคตรตะบองนครหลวงเวียงจันทน์สามารถเดินทางมาได้เนาะใช้เวลากับประมาณสาวปลายนาทีมาฮอดสถานที่ดังกล่าวนี้นี่เนาะทุกคนเบิ่งมุมนี้แห่งมีความสวยงามหลายนี่เนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปวิดีโอแล้วก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ได้นำพาทุกคนมาเที่ยวเดี๋ยวพาทุกคนย่างเข้าเบิ่งใกล้ๆเบิ่งลวดลายใกล้ๆเนาะลวดลายฝาผนังจะเป็นลักษณะบ่แม่นเป็นการแต้มเนาะจะเป็นการพ่นพ่นสีเอาเนาะฝาผนังอยู่ในวัดนี้เลย แนมไปทางฝั่งนั้นก็จะเป็นต้นไม้ส่วนหลายแล้วจะเป็นป่าไม้ติ้วเนาะไม้ติ้วหน่อยอ่ะสำหรับวิดีโอนี้ก็จะพาทุกคนเนาะมาเที่ยวความสวยอ่าเที่ยวธรรมชาติเที่ยวชมความสวยงามในสถานที่นี้ก็คือวัดป่าถ้ำคอกม้าเนาะเป็นอีกหนึ่งสถานที่อยากแนะนำให้ทุกคนได้ลองมาสัมผัสด้วยตัวของท่านเองว่าจะบรรยากาศดีส่ำใดหรือบ่ดีจั่งใดก็มาลองมาเบิ่งเนาะเพราะว่าอันนี้การันตีได้ในของพวกเขียวเนาะได้ได้พาทุกคนมาอากาศดีแล้วสถานที่ก็กว้างขวางสะดวกสบายเนาะสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอขอบใจนำบรรดาท่านเนาะที่เข้ามารับชมและติดตามขอขอบใจทุกกำลังใจขอขอบใจทุกคอมเมนต์หากว่ามีข้อมูลส่วนใดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำมาณที่นี้ด้วยเด้อเอาไว้พ้อกันใหม่ในวิดีโอถัดไปว่าจะพาทุกคนไปเที่ยวชมในสถานที่ใดตื่มฝากทุกคนติดตามเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้สบายดี。